นี่คือสตีฟที่วิปริต และผมต้องมาเอาตัวรอดจากมัน ภายในหนึ่งคืนนี้
เฮ้ยโย ก็สวัสดีคนไทยที่ไปเสริมใหญ่นอกโลกกันด้วยนะครับ เอาชีวิตรอด1วัน1คืนนะฮะ กับเพื่อนรักพันเลิฟที่อยู่ข้างล่างนั่นเอง โดยที่ผมนั้นเกิดมานั้นจะมีเพียงแค่ นาฬิกานะฮะหนึ่งเรือนกับของ เล็กๆน้อยๆนะฮะของช่วยในการเอาชีวิตรอดนั่นเองนะฟาร์มของนะภายในค่ำคืนนี้เอ้ยภายในกลางวันนี้เพื่อไปเผชิญค่ำคืนโหดร้ายนี้นั่นเองนะฮะ แหม มันยืนรอแดกกูอยู่ข้างล่างเลย เดี๋ยวก็หนึ่งลงจากต้นไม้นี้ก่อนดีกว่าโดยที่ไม่ให้โดนพวกมันแดกนะฮะ โอ้โหให้เกลื่อนกลาดไปหมดเลย ไม่ให้กูได้ลงไปหายใจได้เลยมั้งเนี่ย เฮ้ยชิบ โอ้ no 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 กูจะมาตายกับตัวนี้ไม่ได้ กูจะมาตายกับตัวนี้ไม่ได้ แม่ยังไม่ทันอะไรเลย เสียเลือดให้กับ น้อง ซอมบี้น้ำไปเองนะฮะ เรามาหาน้องวัวก่อนดีกว่า เอาเนื้อของแกไหมฉันซะดีๆ ผมต้องรีบ speedrun นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวต้องฟาร์มของไปเพื่อเผชิญกับคืนที่โหดร้ายนะฮะ มันคงจะเป็นค่ำคืนที่โหดร้ายมาก เป้าหมายของผมคือการผ่านค่ำคืนอันโหดร้ายนี้ไปให้ได้นะฮะกับเพื่อนรักเพื่อน love ที่รอกินตับผมอยู่ในป่านั่นเอง โอ้ยมีเสียงมีเสียง มีเสียง มีเสียงมีเสียงไม่ดี อย่างนี้ไม่ดีนะไอ้หนู มึงเป็นฟอร์มช่างเหรอไม่ชอบลงน้ำอะฮะ แม่นี่ถ้าผมไม่มีAK47 นี่คงจะ เละเป็นขี้ไปแล้วนะฮะ อุ้ยเฮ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 ้ย skeleton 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 ไม่ดี ไม่ดีไม่ดีนะ skeleton ไม่ดีไม่ดี แหมอีตันเลย ตายแล้วมึงอะ ผมหิวมากทุกคน เอาปลามากินก่อนดีกว่า ผมหวังว่าลงไปในน้ำจะไม่เจออควาแมนนะฮะ เอาไม้มาเอาไม้มาก่อนนะฮะ ตอนนี้ต้องการหินมากจะทำเตาเผานะฮะ ต้องหาอาหารให้ได้ก่อนนะฮะ เราจะได้มีอาหารมีอะไรมาฮิวเลือดได้นั่นเอง ชีแกน มันเร็วไอ้หนู เจ้าไก่น้อย มานี่ซะดีๆแก ลาก กลับมาเริ่มใหม่นะ คือเมื่อกี้ตายนะฮะโอ้โหไม่น่าวิ่งเข้าไปในป่าเลยนะฮะ งั้นผมรู้แล้วว่าการเดินเข้าไปในป่าโดยที่มีเพื่อนรักเพื่อนเลิฟ อยู่นั้นไม่ใช่ความคิดที่ดีนะฮะ งั้น เริ่มใหม่กันใหม่ดีกว่า ผมจะหาอาหารยังไงก่อนดีล่ะเนี่ยทุกคน ดำไปยิงใต้น้ำได้ปะวะ ต้องหาอาหารให้ได้ก่อนนะทุกคนอาหารได้ก็หิวเลือดได้ มันจะไม่สมจริงถึงขั้นว่ามีเสียง มันได้ยินเสียงปืนแล้วก็วิ่งมานะ นั่นผมเห็นมันแล้วอยู่ในป่าตรงนั้น ผมไม่เข้าไปดีกว่า เพียงแค่หมูตัวสองตัวผมไม่เข้าไปดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆน้ำชิดน้ำไว้ก่อนน่าจะดีที่สุดนะฮะ ต้องหา อาหารให้ได้ก่อนที่มันจะมืด นะครับ เพราะถ้ามันมืดแล้วแล้วก็ ชิบหายแน่ ชิบหายแน่ถ้าหากว่ามันมืดแล้ว ผมต้องการไปหาน้องแกะตัวนั้น หวังว่ามันจะไม่เห็นผม มันอาจจะเห็นผมก็ได้ ผมกำจัดมันก่อนดีกว่า แต่ตอนนี้มันยังไม่เห็นผม โอเค กำจัดไปได้ด้วยดีนะโดยที่มันไม่เห็นเรา ฉันอยากโอ้ fuck fuck ทุกคน มันขึ้นไปทำอะไรบนนั้นอะ ตายซะ อย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้ได้โปรดขอร้อง โหตัวเป็นแม็กเลยเหรอ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งแม็กเลยเหรอ น่ากลัวเกินไปมุ้ย ผมต้องรีบหาอาหารก่อนนะฮะ หาจาก หมูหมูแก่ๆพวกนั้นนะ โชคดีที่น้องหมูน้องแก่มันสปาวเกิดมาอยู่เรื่อยๆนะฮะ โอ้โอ มันคงไม่เห็นผมนะ แล้วผมก็ไม่อยากให้มันเห็นผมด้วย เราต่างคนต่างอยู่กันนะดีแล้ว ผมหยิบนาฬิกามาดูก่อนนะว่าเหลือเวลาเท่าไหร่ เรายังเหลือเวลาได้อยู่อีกนิดสักนิดสักหน่อยนะฮะ วาง แล้วก็ ทำที่ขุด เราต้องการหินก่อนนะฮะ นี่ถ้ามีตัวอะไรมานี่กูตายเลยนะเนี่ย กูเละเป็นขี้อะกูบอกเลย นะน่าจะเพียงพอละ นั้น ย่างเนื้อ อันนี้นำมาเป็นเชื้อไฟได้ไหม เยอะมากเลย ไม่ได้ก็แค่ขยะนี่ว่ะ ไม่เป็นไรวะเอาไม้เนี่ยเราเผาเฮ้ย เสียงอะไร เอาไม้เนี่ยเราเผาไปเลย แล้วผมจะไปเอาชีวิตรอดที่ไหนผมคิดว่าน่ากลับไปตรงป่าตรงนู้นแหละเพราะว่ามันดู มันจะเล่นง่ายกว่านะมันดูโล่งๆดี คือยังไงเราก็ต้องอยู่ที่โล่งเข้าไว้นะ ออกมาเดี๋ยวคืนนี้เราจะขัดห้างนะ เราจะขัดห้างกลางป่ากันแน่นอนผมไม่ไปอยู่กลางผมไม่ไปเดินบู๊หรอกนะฮะ ผมไม่ไปบู๊หรอกผมจะขัดห้าง นะครับ ผมคิดว่าอาหารเพียงเท่าเพียง ลิ้นพันมาหมดเลยเว้ย ผมคิดว่าอาหารเพียงเท่านี้น่าจะเพียงพอสำหรับ ค่ำคืนนี้นะฮะ ใช่ไหมใช่เลย มันจะกลางคืนแล้ว ผมจะต้อง ทำอะไรสักอย่าง ทำไงดีวะ เก็บก้อนเก็บ เอาขึ้นมา ไอ้พวกนี้แม่ง อุ้ย ขนาดมีนาฬิกาอยู่กูก็ยังลืมดูนาฬิกาซะได้ นี่นะฮะ เอาชีวิตรอดให้มันพ้นไปจากป่าบ้าๆค่ำคืนนี้ กูเลยเสียเวลาเดินนะเวลาเดินแล้วแม่งแหลกนะฮะทุกคน แหลกแล้วแม่งล่วงมาเลย ใครจะว่าผมขี้ขลาดก็ ใช่ครับผมขี้ขลาด <coughs> นะฮะ เสียงนี้ดูน่าฟังกว่าเยอะเลยนะฮะ กูจะนะฮะอะไรนักหนา อ๋อทำไปทำมาแล้วไม่มีตัวอะไรโผล่ออกมาเลยอย่างนั้นเหรอ น้อยใจนะเนี่ยไม่มีตัวอะไรโผล่มาเลยอ่ะ โอ้ย นั่นไงตัวอะไรวะ อ๋อ แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมัน เอา แมงมุมน้อย กูมาบู๊กับเพื่อนรักเพื่อนเลิฟเว้ยไม่ได้มาบู๊กับพวกมึง พวกมึงน่ะไม่ใช่เป้าหมายกูเลยสักนิดแต่พวกมึงก็ฆ่ากูได้เหมือนกันเอาไม่ต่อบล็อกแล้ววะ งงเลย โอ้มันจะไม่มีตัวอะไรมาเลยเหรอ น้อยใจนะเนี่ย นั่นไหนเพื่อนรักเพื่อนเลิฟกูอยู่ไหนอะ โอ้กลางวันทีเวลากลางวันแม่งมาเยอะชิบ กลางคืนนี่กูไม่เห็นเลย หายหัวไปไหนหมด นั่นไงเพื่อนรักเพื่อนเลิฟผม แต่ว่ามันอยู่ฝั่งขนู้นแต่แน่นอนผมไม่ไปหรอก กูจะไปทำไมอ่ะ เฮ้ยมันจะไม่มีตัวอะไรโผล่มาเลยจริงดิ ถามจริงจะมีนี่เดี๋ยวม็อบกิกี้5 บาท10 บาท จริงเหรอ เฮ้ยไม่มาเลยหรอ ชึบ จ๋อม มีตัวอะไรโผล่มาหน่อยอ๋อ กู ยังไม่เอามึง นั่นไงนั่นไง ใช่พี่ชาย ว่าไงพี่ชาย พี่ชายว่ายน้ำไม่เป็นหรอ ดูเหมือนพี่ชายเขาจะว่ายน้ำไม่เป็นนะฮะ เฮ้ยโย อุ้ยหุยหุยวิ่งเร็วด้วยเลย วิ่งวิ่งจูดเลยวิ่งจูดเลย พี่ชายว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะ หืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย ว้าย กูไม่น่าเลยว่ะ จบคลิปครับ